มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับครูทุกคนที่นี่ ครูก็ไม่ลงโทษใครเลย แต่ว่าคณะกรรมการเขาก็ มีสิทธิ์ที่จะลงโทษได้ เพราะว่าเขาเป็นคณะกรรมการของการบริหารโรงเรียนทั้งหมด แล้วเขาก็มีคำสั่งลงมาแล้ว <coughs> เขาอยากให้เรา ไปที่หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ตอนนี้มันจะมีกระเป๋าวางอยู่หนึ่งใบ นะครับให้เรามีผู้หญิงกี่คนตอนนี้
9
9 คนแล้วก็ผู้ชาย9เหมือนกัน นะครับยืน ผู้ชายอยู่แถวหลังผู้หญิงอยู่แถวหน้าเรียงตามลำดับไหลเนี่ย เดี๋ยวครูออกไป กระเป๋านี่มันจะตั้งอยู่หน้าบ้านนะครับ กระเป๋าตั้งอยู่หน้าบ้านสมมติว่านี่เป็นกระเป๋า นะครับ หนูไปตั้งแถว สองแถว หน้ากระเป๋าหันหน้าเข้าบ้าน เดี๋ยวครูตามไป
เอาละ
ตายแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยทันแล้วแหละ จะมีใคร ก็เดียว
คือมันก็ทำได้กันหมด ไม่น่าจะมีใครแบบเดี่ยวๆ ไม่น่าจะมีใคร
แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือฉันโดนไอ้นี่มาแล้วไง
แกบ้า
ฉันโดนลงโทษมาแล้ว
อย่างนั้น
ผมเนี่ย
บ้าถ้าออกมันก็ต้องออกด้วยกันปะวะทุกคนก็ทำ
ดับไหลครับ เฮ้ย ฮะ เรียมดับไหลครับ หน้าเข้าบ้าน ฉันเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นเขาไม่บอกเลยนะตั้งแถวก่อนตั้งแถวก่อน
ตั้งแถวก่อน
ตั้งแถวไงเขาให้ตั้งแถวไงเขาให้ตั้งแถวไง
ผู้หญิงตั้งแถวก่อน
ตั้งแถวก่อน
ตามลำดับความสูง
ใครสูงอยู่ฝั่ง
เฮ้ย
ไม่หรอก ผู้หญิงตั้งแถวก่อนเดี๋ยวโดนว่าผู้หญิง
ตั้งแถวก่อนตั้งแถวก่อน เรียงตามลำดับความสูงตั้งแถวก่อน
สูงขวาครับสูงอยู่ขวาครับ สูงอยู่ซ้ายครับ
เร็วอ้าว นี่สูงเท่าไหร่ ไปฝั่งนู้น
โอ้โคตรอาย
163 165ตั้งแถวก่อนตั้งแถวก่อน
พี่เทม ไอ้ที่ไม่
ที่ผ่านมาวันในสัปดาห์นี้นะครับ ที่เราเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีพัฒนาการที่ดีมาก ครูก็ขอชื่นชมไว้นะครับก็มีคู่ของถังเบียร์กับเทน คู่ของแตงไทยกับแตงโม แล้วก็ถังกับบีม แล้วก็ปิดท้ายที่เทนกับเบนซ์นะครับ คนอื่นๆก็ขอให้ตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมนะลูกนะ อันนี้เป็นคำสั่งของ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะครับ ประกาศจากคณะกรรมการบริหาร True Academy Fantasia Season 10 นะครับ เรื่องนักล่าฝัน ทำผิดกฎระเบียบ ของทางรายการ เนื่องจากรายการ True Academy Fantasia มีเป้าหมายเพื่อฝึกศิลปินที่ดี เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนไทย ดังนั้นทางรายการจึง ตั้งกฎระเบียบต่างๆขึ้นมา ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน 24 ชั่วโมง ในบ้าน AF หลังนี้ แต่เนื่องจากที่ผ่านมามีนักล่าฝัน ตั้งใจทำผิดกฎ อาจจะด้วยเจตนา หรือไม่เจตนา แต่ได้นำมาซึ่ง การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เสียหาย ทางรายการ และทางคณะกรรมการจึงต้องขอลงโทษ นักล่าฝันที่ทำ ผิด กฎกติกาดังนี้ น้องฟลุ๊ก V3 และน้องเต้ย V21 ทำผิดกฎระเบียบ ของรายการ ในการพูดพาดพิงถึงบุคคลที่3ทำให้เกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นการพูดพาดพิงถึงสถาบันการศึกษา พูดพาดพิงถึงตัวศิลปิน พูดพาดพิงถึงเพื่อนนักล่าฝัน ทั้งที่อยู่ในการแข่งขัน และออกจากการแข่งขันไปแล้ว ส่งผลทำให้เกิดความเข้าใจผิด ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเสียหาย ทั้งทางตรง และทางอ้อม ดังเหตุการณ์ต่อไปนี้ น้องฟลุกและน้องเต้ย ได้ใช้คำหยาบคาย กล่าวหานักศึกษา3สถาบัน ในทางเสื่อมเสีย น้องฟลุกและน้องเต้ย ได้พูดพาดพิงถึงเพื่อนนักล่าฝัน ที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ต่อเพื่อนนักล่าฝันคนนั้นๆ น้องฟลุกได้พูดถึงศิลปินอาชีพ ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงของศิลปินท่านนั้นๆ จากเหตุการณ์ดังกล่าว ทางคณะกรรมการบริหาร สั่งลงโทษ น้องฟลุกและน้องเต้ยดังนี้ 1. ห้ามฟลุกและเต้ย พูดคุยกับเพื่อนนักล่าฝัน ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงเช้าวันเสาร์ ยกเว้น การซ้อมร้องเพลงกับคู่บัดดี้ของตัวเองเท่านั้น งดคลาสเรียน ของน้องฟลุกและน้องเต้ยในวันศุกร์ และทุกๆคลาส กักบริเวณน้องเต้ย ให้อยู่ภายในห้องนอน ในวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์ ทั้งวัน กักบริเวณน้องฟลุก ให้อยู่ภายในพลาซ่า ทั้งวัน ข้อ 4 เนื่องจากวันแม่ปีนี้ นักล่าฝันทุกคน จะได้รับสิทธิพิเศษ ในการได้พบกับคุณแม่ คนละ 15 นาที แต่เนื่องจากน้องฟลุกและน้องเต้ยทำผิดกฎ ดังนั้นทางคณะกรรมการบริหาร จะขอเชิญคุณแม่มาพบ เป็นกรณีพิเศษ และอนุญาตให้ น้องฟลุกและน้องเต้ยได้เจอกับคุณแม่ เป็นเวลาแค่3 นาทีเท่านั้น ภายใต้การดูแลของ ทีมงาน ข้อ 5 สำหรับน้องฟลุก การลงโทษครั้งนี้ เนื่องจากเป็นการทำผิดครั้งที่2 หากเกิดขึ้น อีก ทางคณะกรรมการบริหาร จะขอเชิญ ออกจาก การแข่งขันนี้ทันที เพราะตอนนี้ ยังไม่ถือว่าอยู่ในสถานะ 12 นักล่าฝันตัวจริง สำหรับนัน และน้องหงหยก ทั้งสองคนได้มีการแอบคุยกันในห้องน้ำ ซึ่งส่อเจตนาในการปกปิด ซ่อนเร้น แต่ไม่ได้ส่งผลเสียต่อบุคคลอื่น ทางคณะกรรมการ จึงลงโทษสถานเบา โดยให้ล้างจาน ให้กับเพื่อนนักล่าฝัน ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันพุธที่ 14 สิงหาคม สำหรับเหินฟ้า แนน น้องตองน้องเนเน่ ทางรายการทางคณะกรรมการขอตักเตือน ให้ระมัดระวังในการวางตัว ที่ไม่เหมาะสม เช่นการถูกเนื้อต้องตัว การไม่ให้เกียรติผู้หญิง ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของตัวเองและเพื่อนนักล่าฝันได้ สำหรับการลงโทษในครั้งนี้ ทางคณะกรรมการหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักล่าฝันจะประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน และพัฒนาตัวเอง ให้เป็นศิลปินที่ดีต่อไปในอนาคต ประกาศณวันที่ 8 สิงหาคม คณะกรรมการบริหาร True Academy Fantasia ผู้รับสนองนโยบาย นายสุชาติชวางกูลครูใหญ่ หนูมีคำถามอะไรจะ ถามเขาไหมครับในสิ่งที่เขาพูดมา ที่เขาจะมีข้อโต้แย้งอะไรไหมครับ ถ้าเราไม่มีข้อโต้แย้ง เรารู้ใช่ไหมครับว่าเราทำอะไรลงไป ครูก็ขอให้หนูเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ถูก ไม่ได้มีใครกลั่นแกล้งเรา นะครับสิ่งที่เราทำแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นการกระทำของเราเอง ครูทุกคน รักหนูทุกคน แล้วก็อยากจะให้หนูทุกคนนั้นนะไม่ต้องไปเดินพลาด ในสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องพลาด เพราะมันยังมีอะไรอีกข้างหน้าที่เราจะไปล้มลุกคลุกคลานอีกเยอะ การที่เราก้าว ย้ำลงไปในที่ที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อมันทำให้เราเสียเวลากับตัวเอง นะครับใครที่ ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ ก็ให้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเพื่อน จะเหมือนกับ สัปดาห์ที่2ขึ้นสัปดาห์ที่3นะครับที่ การกักบริเวณมันก็คือ เพื่อนทุกคน ต้องไม่พูดคุยติดต่อกับเขา พรุ่งนี้ครูจะเข้ามาช่วยในเรื่องใด ก็ไม่สามารถที่จะเข้าคลาสกับครูได้ ดังนั้นคนที่เป็นบัดดี้ของเรา นะครับจะต้อง นำเอาเรื่องเหล่านั้นที่ ครูทุกคลาส แนะนำ แล้วก็เอาไปสอนเพื่อนเรา ในการซ้อมเท่านั้นถ้าไม่ได้ซ้อม ไม่เจอกัน แล้วก็ไม่พูดกันในเรื่องอื่น พูดเฉพาะในเรื่อง ที่เราจะต้องทำในวันเสาร์เท่านั้น คนอื่นถ้าเห็นเขามาก็ เปิดทางให้เขาไป นะครับ มีคำถามอะไรอีกไหมครับ นี่ก็ ครูว่า สงบ ตั้งสติให้ดีเรารีบเข้านอน ใช่ไหม ว่าใครที่ยังป่วยอยู่เนี่ย แปลว่าเรายังปรับเรื่องของ การใช้ชีวิตที่นี่ ยังปรับไม่ได้ขึ้นสัปดาห์ที่6สัปดาห์ที่7ละ อันนั้นแปลว่ามีปัญหานะลูกนะ ใช่ไหม ลากเข้าบ้านไป อาบน้ำยัง อาบน้ำแล้วไป ขวากหนามของเราอ่ะอยู่ที่เรานะลูก